ย่างหมูสามสันนะครับพี่น้อง <laughs> ก้นตรวจ อันนี้หมูสามสั้นอันนี้ซี่โครงพี่น้องเลย แล้วก็ซุปพี่น้อง ยำแล้วมันมันจะกระดอเลยโมก็เลย นี่จะใหม่ก่อนซุปละ ทุกอย่างซุปบ้าต้อง กดแสบไปเลย กระดูกขางมันมันยังมัน สุกแล้วครับพี่น้องไก่จะสุกแล้วนี่ ปีกหมู ปิ้งซี่โครงหมูครับ อันนี้จะเป็นทำสันด้วยครับ ไฟลุกบุ่ม ไฟลุกขนาดเลยพี่น้องเลยโพดมันมันลาย อย่างไฟลุกเลยอะ มาเด้อครับพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันครับ ตามกับข้าว ปิ้งหมูมื้อนี้เมนูปิ้งครับ ไก่จะสุกแล้วแหละพี่น้องเอ้ย มาเด้อครับข้าวแรง เดี๋ยวก็จะว่าซ่องถุ่มเราก็จะ นี่ลวกผักครับพี่น้องเอ้ย ไหวคนกิน ลวกผักกินกับอันนี้นะครับ กับปิ้งหมูเนี่ย เป็นงานก็เป็นเซฟนะพี่น้องเอ้ยกลับมาบ้านก็เป็นเซฟคือเก่านั่นแหละครับ เฮ็ด สุกแล้วครับพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกัน ครับมา